เธอจะอะไรนักหนานี่ไปหาผู้ใหญ่เนี่ย มีเมียเนี่ยแม่งเหมือนมีมือถือเลยว่ะ
ทำไม
เป็นเหมือนสื่อคอยติดตาม มีเมียเนี่ยเหมือนมียาม
ทำไม
คอยสอบถามยุ่มย่ามใจ มีเมียเนี่ยเหมือนมีบ้าน
ทำไม
อยู่นานๆแม่งเบื่อได้ มีเมียเนี่ยเหมือนมีรถ
ทำไม
ราคาหดเวลาขาย มีเมียเนี่ยเหมือนมีผีพาย
ทำไม
หน้าเหมือนคนตายตอนยังไม่ได้แต่ง มีเมียเนี่ยเหมือนมีม้าห่อ
ทำไม
ควบไม่รอยามฮึกเหิม มีเมียเนี่ยเหมือนมีบัตรเสริม
ทำไม
ต้องคอยเติมเงินเรื่อยไป มีเมียเนี่ยเหมือนปีศาจ
ทำไม
ยามอาละวาดน่าตกใจ มีเมียเนี่ยเหมือนมีปลากระดี
ทำไม
พอได้น้ำดีก็จากไป มีเมียเนี่ยเหมือนดังเสือ
ทำไม
ขย่ำเหยื่อจะเหลืออะไรอ่ะ มีเมียเนี่ยเหมือนกรรไกร
ทำไม
ตัดทีไรแม่งขาดทุกที มีเมียเนี่ยชอบใจดะ
ทำไม
ซื้อไม่ล่ะนะคุณพี่ มีเมียเนี่ยชอบเซ้าซี้
ทำไม
บ่นทุกทีที่เจอกัน มีเมียเนี่ยแล้วเหี่ยใจ แล้วทำไมชอบมีกัน มีเมียเนี่ยไม่สร้างสรรค์จำให้มั่น อย่ามีเมีย
แกมีเมีย
เฮ้ย